ครับกราบสวัสดีครับพี่น้องนักสะสมทุกท่านครับ วันนี้เรามาพบกันอีกเช่นเคยนะครับจากทางช่องธนะพัฒน์ ชาแนลนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอฝากพี่น้องนักสะสมทุกท่านนะฮะช่วยกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดข้อมูลนะข่าวสารจากทางช่องของเรานะครับ ครับแล้วก็ขอฝากนะฮะกดติดตามอีก2ช่องนะครับคือช่องสมาคม Channel นะครับแล้วก็ช่องลุงเรือง Channel 2513นะครับ สองช่องนี้เป็นช่องเครือข่ายของทางช่องของเรานะครับ ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับพี่น้องนักสะสมทุกท่านนะครับ นะและ FC ทุกท่านนะครับ ครับวันนี้นะครับ เราก็จะมาประกาศรับซื้อนะครับธนบัตรนะครับธนบัตรรัชกาลที่9นะครับ แบบที่10นะครับ นะแบบที่10นะครับ ให้ราคา300ถึง 1,000 บาทนะครับ และก็จะมาแนะนำนะฮะแนะนำเหรียญ1บาทนะ ปี 2539 แบบที่หายากและแบบปกตินะครับ ก่อนอื่นนะครับเรามาอัปเดตรายการที่เรายังเปิดรับซื้ออยู่นะครับก็มี EP 186 187 188 189 190 191 192 และ193 194 195 196 197 นะครับ EP เหล่านี้นะครับเรายังเปิดรับซื้ออยู่นะครับ พี่น้องนักสะสมท่านใดนะสงสัยอย่างไรนะครับเข้าไปเปิดทวนดูนะครับตาม EP ที่บอกไว้นะครับ เผื่อท่านมีเหรียญนะฮะตามรายการนะฮะ จะได้ไม่พลาดโอกาสไม่เสียโอกาสนะครับเผื่อทางช่องของเราปิดทำการรับซื้อนะครับ จะได้ไม่เสียโอกาสไม่เสียความรู้สึกกันนะครับ ครับมาดูช่วงแนะนำวันนี้นะครับ เกี่ยวกับเหรียญ1บาทนะครับ ปีพ.ศ. 2539 ของรัชกาลที่9นะครับ ลักษณะเหรียญนะฮะที่เราจะมาแนะนำนะครับคาดว่า อนาคตข้างหน้านะครับ เหรียญปีนี้นะครับ นะ จะมีราคานะครับจะมีราคาในบล็อกที่หายากนะครับ ในบล็อกที่หายากนะครับ ด้านซ้ายมือนะครับคือบล็อกปกติธรรมดานะครับ นะครับ ด้านขวามือนะครับ คือบล็อกที่หายากนะครับ บล็อกนี้แหละครับ นะฮะ คาดว่าอนาคตข้างหน้ามีการเล่นหากันแน่นะครับ จึงนำคลิปมาแนะนำให้พี่น้องนักสะสมนะครับ พบเจอนะครับบล็อกที่หายากนะครับ ให้เก็บสะสมนะครับให้เก็บสะสมนะครับ เผื่อทางช่องของเรานะครับอนาคตข้างหน้าอาจจะมาประกาศรับซื้อก็ได้นะครับ ถ้ามีออเดอร์เข้ามานะครับ ครับมาดูความแตกต่างกันนะครับ บล็อกหายาก กับบล็อกปกตินะครับ เห็นปลายเลข9ไหมครับปลายเลข9นะครับ ปลายหางเลข9นะครับที่หางนะครับ บล็อกนี้เป็นบล็อกปกติธรรมดานะครับหางเลข9จะหนากว่าเห็นไหมครับ เห็นไหมฮะ หางเลข9นะครับ จะหนานะและเส้นทึบกว่านะครับ นะฮะ นี่คือเหรียญปกติธรรมดานะครับเป็นเหรียญที่หาง่ายนะครับพบเจออยู่เยอะนะครับพบเจออยู่เยอะนะครับ นะเหรียญลักษณะนี้นะครับ แบบปกติธรรมดานี้อนาคตข้างหน้าอาจจะไม่มีราคานะครับ อาจจะไม่มีราคานะครับ นะฮะ ส่วนที่เราจะแนะนำให้เก็บสะสมนั้นนะฮะ คือบล็อก ที่หายากนะครับ บล็อกที่หายาก นะฮะให้เก็บสะสมนะฮะถ้าพบเจอนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าบล็อกที่หายากความแตกต่างเป็นอย่างไรนะครับ นะฮะ เรามาดูกันไปพร้อมๆกันนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงแนะนำนะครับยังไม่ได้ประกาศรับซื้อนะครับ นะฮะ นี่คือลักษณะบล็อกหายากนะครับ เห็นไหมครับ หางเลข9นะครับ นะ หางเลข9นะครับ จะเรียวเล็กนะครับไม่หนาทึบเหมือนบล็อกแรกบล็อกปกตินะครับ บล็อกนี้ผมจึงนะ แนะนำให้พี่น้องนักสะสมนะ ทุกท่านนะครับไม่ว่าจะนักสะสมมือใหม่นะครับพบเจอเหรียญลักษณะ บล็อกนี้นะครับ ให้เก็บสะสมนะครับให้เก็บสะสมนะครับ อนาคตข้างหน้าผมคาดว่านะครับ น่าจะมีการเล่นหากันนะครับ เพราะว่าเหรียญลักษณะนี้บล็อกนี้นะครับเป็นเหรียญที่หายากมากนะครับนะฮะ เป็นเหรียญที่หายากมากนะครับ อนาคตข้างหน้านะครับทางช่องของเราอาจจะมีออเดอร์อาจจะมาประกาศรับซื้อก็ได้นะครับ นะฮะ พบเจอเก็บสะสมได้เลยนะครับ นะฮะ สังเกตดูนะครับ เหรียญแรกที่ผมแนะนำไปคือบล็อกปกตินะครับ นะฮะ หางเลข9จะทึบนะครับหางเลข9จะทึบนะครับ มาเปรียบเทียบกันดูกันเลยนะครับทั้งสองเหรียญนะครับ เห็นไหมครับ เห็นได้ชัดเลยนะครับ ซ้ายมือเป็นเหรียญปกตินะครับหางเลข9จะทึบกว่าเห็นไหมครับ จะหนากว่านะครับ ด้านขวามือนะครับเป็นบล็อกหายากที่แนะนำให้เก็บสะสมนะครับ คือหางเลข9นั้นนะฮะ จะเรียวเล็กนะครับ เส้นจะไม่ทึบเห็นไหมครับ นะฮะ เป็นบล็อกที่หายากนะครับ นะฮะ เป็นบล็อกที่หายาก ผม อ่านเหตุการณ์ข้างหน้านะครับอนาคตนะฮะ น่าจะมีการเล่นหากันนะครับ นะฮะน่าจะมีการเล่นหากันเป็นบล็อกที่ น่าสะสมนะครับเป็นบล็อกที่น่าสะสมนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูช่วง ที่เราประกาศรับซื้อเลยนะครับ วันนี้เราจะมาประกาศรับซื้อนะครับเกี่ยวกับธนบัตรนะครับ เกี่ยวกับธนบัตรนะครับ มีออเดอร์เข้ามานะครับด่วนเลยนะครับ เกี่ยวกับธนบัตรรัชกาลที่9นะครับ ชนิดราคานะครับ100 บาทนะครับ เป็นแบบที่10นะครับเป็นแบบที่10ของธนบัตรไทยนะครับ นะของธนบัตรรัชกาลที่9นะครับ นะฮะ ลักษณะแบบนี้นะครับคือธนบัตรชนิดราคา100 บาทของรัชกาลที่9นะครับ นะฮะ ที่สภาพสวยนะครับสภาพสวย ประกอบด้วยอย่างไรบ้างนั้นสภาพสวยนะครับไม่เหลืองนะครับไม่แดงนะครับ นะไม่มีรูนะครับ นะครับสภาพสมบูรณ์นะครับ ลายเซ็นนั้นนะ ลายเซ็นนั้นนะครับ จะเป็นของท่านเสริมนะครับท่านเสริมนะครับ นะ จะมี แยกย่อยกันไปอีกนะครับเกี่ยวกับธนบัตร เกี่ยวกับธนบัตรแบบที่10นี้นะครับ เดี๋ยววันหลังเราจะมาทำคลิปแนะนำนะให้ความรู้กันนะครับ สรุปว่านะครับธนบัตร แบบที่10นี้นะครับเรามาประกาศรับซื้อนะครับ ให้ราคานะครับ300ถึง 1,000 บาทนะครับ300ถึง 1,000 บาท นะขึ้นอยู่กับสภาพนะ ขึ้นอยู่กับสภาพนะครับไม่เหลืองนะฮะไม่มีรูนะครับ นะไม่มีรอยพับนะครับ นะฮะ เราให้ 1,000 บาทเลยนะครับ นะครับ ราคาขั้นต่ำก็อยู่ที่300 บาท นะครับ นี่คือด้านหลังนะครับเป็นด้านหลังนะด้านหลังเป็นตาพระที่นั่งเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์นะครับ นะฮะ ครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับ FC ทุกท่านเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทางออสเตรเลียนะครับทางซิดนีย์นะครับทางมาเลเซียอินโดนีเซียนะครับนะระยองจันตาดนะครับสุราษฎร์ธานีนะครับ นะกระบี่นะครับพัทลุงนครศรีธรรมราชนะครับ นะ สุราษฎร์ธานีนะครับ สุโขทัยพิษณุโลกนะครับ เชียงใหม่เชียงรายนะครับ นะนครสวรรค์กำแพงเพชรนะชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทองนะครับ ศรีสะเกษอุบลราชธานีนะครับอุดรธานีร้อยเอ็ดนะครับกาฬสินธุ์นะครับ ขอขอบคุณในไว้ณที่นี้เลยครับ พี่น้องนักสะสมนะครับ ที่ ให้กำลังใจที่กดติดตามกับทางช่องของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นคุณพี่อุทิศนะฮะ คุณพี่จักรพงศ์คุณพี่ปีชานะครับคุณพี่สุคนนะฮะคุณพี่อมรรัตน์นะฮะ คุณพี่พรรษาคุณพี่บุญรอดนะครับ นะครับ คุณน้องสุกัญญาคุณพี่โสภานะครับ นะคุณพี่สมพงษ์นะ คุณน้องวิไลลักษณ์คุณน้องเจนจีลานะครับคุณน้องไอด้านะครับ นะครับ คุณธนบัตรนะครับคุณธนบัตรนะครับ นะครับ คุณธนบัตรไก่แก้วนะครับ ล่าสุดก็ได้ส่งเหรียญมาขายให้กับทางช่องของเรานะครับ ครับและขอขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะครับที่ไม่ได้เอ่ยนามนะครับขอขอบคุณไว้ณที่นี้นะครับ ที่ให้กำลังใจกับทางช่องของเราด้วยดีเสมอมานะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็คงฝากพี่น้องนักสะสมไว้เพียงเท่านี้นะครับ นะ ก็ขอให้พี่น้องนักสะสมนะครับทุกท่านนะครับ จงมีความสุขนะฮะ จงประสบโชคดีมีความสุขนะฮะ พบเจอนะครับแต่สิ่งดีๆนะครับเข้ามาในชีวิตและครอบครัวนะครับ นะ ร่ำรวยเงินทองนะฮะ ไม่เจ็บไม่จนนะครับ ทุกคนทุกท่าน สวัสดีครับ